เราเนี่ยเป็นเพียงแขกที่มาเยือนในโลกดุนยาเท่านั้น สุดท้ายแล้วก็ต้องจบชีวิตจากโลกดุนยานี้ เด็กก็ตาย คนเฒ่าก็ตาย คนที่มีความสุขก็ตาย คนที่มีความทุกข์ก็ตาย คนรวยก็ตาย คนจนก็ตาย คนแข็งแรงก็ตาย คนป่วยก็ตาย บางสิ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา เรายินดี เราภูมิใจ เราอัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่สิ่งไหนก็ตามที่สุดความสามารถของเราแล้ว ที่พยายามแล้ว แต่อัลลอฮ์ไม่ให้เนี่ย ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรให้มันมาก ปล่อยวาง ชีวิตจะมีความสุข ทำวินาทีนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สุดท้ายแล้วอยู่เหนือการควบคุมของเรา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เท่านั้น หลายคนคิดว่าความตายเนี่ยคือจุดสิ้นสุดของชีวิตแล้ว ความคิดแบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้อง แต่ผมกำลังจะบอกว่า ความตายเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ถาวรนะครับ ความตายเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ถาวร เพราะชีวิตของเราเนี่ยจะต้องเดินทางอีกยาวไกล คือโลกที่ถาวรนะ ดุนยามันจบแค่นี้เอง สุดท้ายแล้วสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกเราเนี่ย การเดินทางของชีวิต กว่าจะได้รับสวรรค์ กว่าจะถูกลงโทษในนรกเนี่ย ณ วันนั้นเนี่ยคือความถาวรของมัน ความยาวนานของมันอีกมากมายเลย หลังจากที่เราจบดุนยาเนี่ยเราไปไหน หลายคนคิดว่าความตายเนี่ยคือจุดสิ้นสุดของชีวิต ความคิดแบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้อง หลังจากที่เราจบชีวิตจากโลกดุนยานี้ไปแล้วเนี่ย แน่นอนว่าด่านต่อไปของเราก็คือการที่ไปนอนอยู่ในกุโบร์ อันนั้นแหละคือด่านแรกของเรา แล้วว่านอนเนี่ยไม่รู้ว่านอนกี่ปีต่อกี่ปี บางคนเนี่ยทำความดีมาแน่นอนว่าความสุขสวรรค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำมาให้เห็นเช้าเย็น แต่ถามว่าคนที่ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์น่ะ ได้รับการลงโทษในกุโบร์เนี่ย เพราะกุโบร์เนี่ยคือด่านแรก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านอุสมานยืนอยู่หน้าหลุมฝังศพ ท่านอุสมานร้อง ร้องจนกระทั่งว่าเขาเปียก เขาหนาๆของบรรดาซอฮาบะห์นี่เปียก คิดแลว่าร้องขนาดไหน มีคนถามว่าท่านอุสมาน ท่านเมื่อมีคนทั้งหลายพูดถึงเรื่องสวรรค์ พูดถึงเรื่องนรก ท่านเนี่ยไม่ร้องไห้ แต่เมื่อคุยถึงเรื่องของความตาย คุยถึงเรื่องของกุโบร์ ทำไมท่านถึงร้องไห้มากมายถึงขนาดนี้ ร้องจนกระทั่งว่าเขาเปียกเนี่ย ท่านอุสมานบอกว่า นบีมุฮัมมัดบอกว่า กุโบร์เนี่ยคือด่านแรก หลังจากที่จบชีวิตจากดุนยานี้ไปแล้ว ใครก็ตามที่รอดพ้นจากการถูกลงโทษในกุโบร์ ด่านต่อไปของเขาง่ายเลย แต่ใครก็ตามที่ไม่พ้นจากด่านแรกของกุโบร์เนี่ย ด่านต่อไปยิ่งยาก แล้วถามว่าด่านแรกเนี่ยเรารอดพ้นแล้วหรือไม่ ก่อนที่จะไปสู่โลกแห่งการพิพากษาจริงๆเนี่ย นั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ซอฮาบะห์เขากลัว เขาร้องไห้ เขากลัวว่าชีวิตของเขาเนี่ยจะพบกับความยากลำบากในกุโบร์ นั่นซอฮาบะห์ของท่านนบี คนที่ท่านนบีมุฮัมมัดยืนยันว่าได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ ทั้งๆที่ตัวเองยังไม่จบชีวิตจากโลกดุนยานี้ที ยังกลัวถึงขนาดนั้น แต่ถามว่าเราเนี่ยไม่กลัวมากไปกว่านั้นนะ แต่ว่าวังนี้ณปัจจุบันเนี่ยเราเผลอเร่อ เราไม่คิดถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไม่คิดถึงความยากลำบากที่จะไปพบในกูโบร์และไม่ใช่จบเทียบนั้นไม่ใช่จบเทียมกูโบร์ไม่ใช่ หลังจากนั้นล่ะด่านต่อไปล่ะเพราะชีวิตของเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปอีกยาวไกลไปสู่วันสิ้นโลกวันกิยามะห์จบชีวิตวันสิ้นสลายของโลกดุนยาหลังจากนั้นไปสู่วันแห่งการฟื้นคืนชีพ อัลลอฮ์จะให้เราเนี่ยฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งในโลกอาคิเราะห์หลังจากฟื้นคืนชีพแล้วไปสู่ทุ่งมะฮ์ชัรเดินทางไปสู่ทุ่งมะฮ์ชัร หมดตั้งแต่ยุคของท่านนบีอาดัมจนกระทั่งคนสุดท้ายของยุคของท่านนบีมุฮัมมัดจะไปร่วมกันที่นั่นหลังจากนั้นล่ะไปสู่บ่อน้ำอัลกอซัร ความร้อนของดวงอาทิตย์ณวันนั้นที่อยู่เหนือศีรษะของเราไม่เท่าไรเนี่ยใครได้ดื่มน้ำในบ่อน้ำอัลกอซัรจะไม่มีความหิวกระหาย อีกต่อไปเลยแต่ถามว่าใครกี่คนที่ได้ดื่มน้ำณบ่อน้ำอันนั้นใครจะเป็นคนที่มีเกียรติได้รับเกียรติอันนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องศึกษาต่อว่าใครคือคนที่จะได้รับการดื่มน้ำจากบ่อน้ำอัลกอซัรหลังจากนั้นไปสู่การชาฟาอะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดการช่วยเหลือของท่านนบีมุฮัมมัดหลังจากนั้นไปสู่การ อะไรรวบรวมอามานหลังจากนั้นไปสู่การชั่งบุญชั่งบาปของเราหลังจากนั้นเดินผ่านสะพานซีรอดทุกคนจะต้องเดินผ่านสะพานซีรอด เหล่านั้น หลังจากนั้นแหละคือสวรรค์กับนรกเดี๋ยวถามว่าชีวิตของเราณวันนี้เนี่ย พร้อมแล้วหรือยังที่จะพบกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น โยนมาสู่สิ่งที่เราพูดข้างต้นเหล็กเดียวเนี่ยในต้นคลิปเหล็กเดียวเนี่ยอะไรกันโลกดุนยา เราเนี่ยเป็นแขกของดุนยาเท่านั้นบางครั้งเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราเรายินดีแต่บางครั้งเราทำแล้วสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราอยากได้แต่เราไม่ได้เนี่ยปล่อยวางสิ่งต่างๆเหล่านั้นและเป็นการตักเตือนตัวของผู้พูดเองกันแหละตักเตือนตัว ของท่านด้วยตัวของคนที่ได้ยินคลิปนี้ด้วยเพราะวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราหนีจากความตายแต่แนวคิดของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเขาไม่คิดยาวในดุนยาเนี่ยเขาไม่คิดยาวถึงขนาดนั้นคำพูดหนึ่งของอิบนุอุมัรท่านได้พูดว่าอิซาอัมไซตาฟะลาตันตะซิริศซอบะฮ์วะอิซาอัศบะฮตาฟะลาตันตะซิริลมาซาคุซมินซิฮะติกะลิมารอดิกะ วะมินฮายาติกะลิเมาติกถ้าหากว่าท่านได้มีโอกาสอยู่ในช่วงเย็นอย่ารีรอให้ถึงเวลาเช้าถ้าหากว่าท่านอยู่ในช่วงเช้าอย่ารีรอให้ถึงเวลาเย็นและจงชกฉวยโอกาสในการทำความดีตอนที่ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก่อนที่ความเจ็บป่วยจะมาถึงพอเวลาป่วยแล้วมันลำบาก มันลำบากที่จะทำอะไรจะทำความดีต่ออัลลอฮ์เนี่ยเวลาในยามที่เจ็บป่วยนี่ลำบากฉวยโอกาสตอนที่เราแข็งแรงแข็งแรงเนี่ยนะและเช่นเดียวกันจงชกฉวยโอกาสในการทำความดีตอนที่มีชีวิตอยู่ก่อนที่ความตายจะมาถึง เมื่อความตายใกล้เข้ามาแล้วมันจบแล้วทำไม่ได้เลยความดีแม้กระทั่งการเตาบะห์จะเตาบะห์ฝืนความตายมาถึงแล้วเพราะอัลลอฮ์จะไม่ประวิงเวลาว่าไลยูอัคิรัลลอฮุนัฟซันอิซาญาอาอาญาลูฮาเมื่ออายันของบุคคลคนหนึ่งได้มาถึงอัลลอฮ์จะไม่ประวิงเวลา วินาทีไหนก็วินาทีนั้นจะทำพันผือ เพราะความตายนะวันนี้เราต้องยอมรับว่ามันฉุกเฉิน มันฉุกเฉิน มันไม่เตือนเลย ผมได้แลคลิปหนึ่งของเน็ตไอดอลคนหนึ่ง กำลังทำกับข้าวอยู่ ผัดข้าวอยู่ดีๆ สุดท้ายล้ม ล้มแล้วก็ตาย เสียชีวิต ความตายมันไม่เตือน มันไม่เตือน จะตายตอนไหนก็ได้เลยนะ ณ ปัจจุบันเนี่ย และตายทีละมากๆ เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดว่านี่คืออาลามะห์กิยามะห์ คนตายทีละมากๆ เราอยู่ในยุคนี้แล้ว เพราะฉะนั้นระวังการใช้ชีวิตให้ได้มากที่สุด อย่ารีรอ อย่ารีรอว่าเราอยู่ในช่วงเช้าว่าจะมีชีวิตอยู่ในช่วงเย็น ทำช่วงที่เรามีอยู่ตรงเนี้ยให้ดีที่สุด ทำในช่วงเช้า ถ้าว่ามีโอกาสเราอยู่ในช่วงเช้า อย่าได้คิดว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในช่วงเย็น เป็นการเตือนตัวเอง เป็นการเตือนตัวเองด้วย ว่าวันนี้เนี่ยทำให้สุดความสามารถของเรา ทำให้ดีที่สุด สิ่งไหนก็ตามที่อัลลอฮ์ให้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ สิ่งไหนก็ตามที่อัลลอฮ์ไม่ให้ก็ สุดท้ายแล้วปล่อยวาง สุดท้ายแล้วจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ดี เพราะเรานี่คือแขกของดุนยาเท่านั้น